แรก
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
ก่อนเลือกชมคลิปนี้ผมมีข่าวดีๆมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ก็ถ้าผู้ติดตามครบนะครับ สองหมื่นสองพัน sub นะครับ ก็เร็วๆนี้ก็คือขาดอีกประมาณแปดร้อย sub ทุกคนช่วยกดด้วย แล้วก็ผมมีบัตร Garena มาแจกต่างๆมากมายภายในคลิปนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ไปดูคลิปกันต่อได้เลย
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
โอเค ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ช่อง God Gamer C นะครับส่วนนักเกมนี้ผมก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับนะ อัปเดตวันนี้เป็นวันที่หกนะครับหกธันวาเฮ้ยหกมกรานะครับหกมกราคมก็เป็นสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็เป็นเอ่อเป็นปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับแหมนะครับยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ หลงหลงลืมๆนะ ทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีนะครับนะ ก็เออสำหรับของเซิร์ฟที่แล้วนะ เป็นของเซิร์ฟเออทางด้านพม่านะครับ ก็คือรับของฟรีรับโทเค็นนะครับ แล้วก็เซิร์ฟไทยเข้ามาของจริงก็คือถ้าจะเสียเพชรก็คือเสียแต่คือถ้าเราเล่นเซิร์ฟพม่ามาก่อนแล้ว ก็คือถ้าเราเล่นครบกิจกรรมอะไรเงี้ยล็อกอง login รับของรับไอเทมเดินตามเกมทำภารกิจต่างๆ ก็คือถ้ามาเซิร์ฟไทยก็คือเราจะได้ผสมด้านของฟรีรับไปเลยหนึ่งชุดประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเออเป็นส่วนด้านเซิร์ฟพม่าครั้งนี้นะครับ ก็คืออัปเดตล่าสุดเลยเดี๋ยวเรากดให้ตั้งค่าแล้วก็ ตรงภาษานะครับเลือกภาษาเป็นภาษาซ้ายล่างสุดเลยนะ เป็นเอ่อภาษาพม่านะครับ อันนี้นะก็คือกดเลย แล้วก็กดรีเซ็ตนี่ครับ ก็คือออกเกมแป๊บหนึ่งนอนดูกดออกปุ๊บ อ่า เราสักครู่นะครับ ก็คือจะรีเซ็ตเกมให้เป็นเซิร์ฟพม่านะครับ ก็คือเราก็ อืม คือง่ายๆก็จะเป็นของอัปเดตที่มาใหม่ล่าสุดในเกม Free Fire ณ ตอนนี้นะครับ รับของฟรีแน่นอนนะครับ เป็นวันหยุดนะครับนะ ก็คือวันหน้าก็คือเป็น รับชุดแรนะครับ ก็คือเป็นชุดสลับชุดอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นแบบสีฟ้าๆดำๆนะครับ เป็นทั้งเซตหญิงและเซตชายเลยนะ แล้วก็เออไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่า จี เอ็ม ออกมาบอกแล้วนะครับ สำหรับเออเซิร์ฟพม่า ถ้าคือเซิร์ฟพม่าเนี่ยคือไม่ได้เป็นเซิร์ฟแต่เป็นแค่ภาษา แล้วก็อันนี้คือเจ้าของอัปเดตฟรีแน่นอนนะครับ สายฟรีเนี่ยห้ามพลาดนะครับ ก็ฝากตรงนี้ให้จบ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเลยปึ้ง อ่า มันจะให้เลือกกระเป๋า มันไม่ให้เลือกอะคนดู อ๋อเราเข้ามาเลยหรือเปล่าเนี่ยคน น่าจะแลนือเลยนะ ก็คือเราเข้ามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมก็คือประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเป็น e v o l y นะอะไรเนี่ย e v E e v o l y Day นะครับ wish นะครับนะเป็น e อะไรโอ้เฮ ก็เป็น Event Day นะครับสำหรับอันนี้เป็นสำหรับอีเวนต์ต่างๆสอนรับของฟรียกเซิร์ฟนะครับก็สามารถล็อกอินนะครับครบตามกำหนดก็คือเออหนึ่งวันรับไปส่วนหน้าอันนี้นะครับนะเป็นเหรียญแล้วก็สองวันรับเป็นอันนี้นะครับแล้วก็เออสามวันนะครับสี่วันห้าวันนะครับแล้วก็หกวัน โอ้ยคือเอาง่ายๆคือ rare เลยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นของ rare กระเป๋าคือ คือของของ rare นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ rare เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเข้ามาหรือยังสำหรับกระเป๋านี้ผมไม่แน่ใจว่ามาเข้าเกมหรือยังนะครับส่วนด้านกระเป๋าอันนี้นะครับคนดูเนาะโอเคนะครับ เออแล้วก็เป็นส่วนหน้าของ Free Fire เนี่ยคือเป็นแบบฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดรับเลยปึ้ง อ่า login วันที่สอง login วันแรกกดรับกดรับไปอย่างไปอย่างนะเปิดนี่ครับผมเรียบร้อยแล้วก็หกวันรับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมมา login กันนะครับแล้วก็ e v e r Day นะครับวิดฟรีนี่เป็นสำหรับชุดนะครับที่ผมบอกไปตะกี้ก็คือเลขได้ตรงนี้ก็คือจะเป็นกล่อง เอฟ เอฟ อันนี้ก็จะเป็นสลับโทเค็นอะไรนี่แหละนะครับโทเค็นสักอย่างหนึ่งก็สามารถแลกได้เป็นส่วนหน้าเซตอันนี้เลยนะครับนี่สี่เซตก็จะเป็นส่วนหน้าเซตนี้เห็นไหมโอ้ย rare เลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคนดูเห็นไหมนะแหมทุกคนคิดว่ามัน rare ไหมล่ะ ผมคิดว่ามัน rare นั่นน่ะนะชุดเนี้ยก็คือเป็นชุดที่เอาง่ายๆคือชุดเสียตังค์นะครับอย่างแรกเลยคือชุดเสียตังค์และอย่างที่สองเลยคือชุดที่มาในอะไรนะเขาเรียกเป็นลดราคานะครับก็อยู่ราวๆประมาณพันพันพันหกเพชรเลยนะครับเซตนี้เซตเดียวนะครับ โอเคนะครับนี่เห็นไหมอืมเท่มากนะครับใส่โมวาบเนาะก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนดูก็สำหรับใครที่ต้องการรับนะครับ Holiday Day Wish อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เข้าสู่งานเกม Free Fire มาใหม่ล่าสุดก็คือจะเข้าเร็วๆนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะคนดูก็จะเป็นส่วนด้านกิจกรรมประมาณนี้เลยรับของฟรียกเซิร์ฟแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการรับอะไรเงี้ยก็สามารถรับได้นะครับมีของตั้งแต่สองโทเค็นรับเป็นส่วนด้าน Diamond Royale สามใบนะครับแล้วก็สองโทเค็นรับอันนี้เป็นเออสามใบนะครับแล้วก็สองโทเค็นอันนี้เป็นตู้ อีโวนะครับแล้วก็สี่โทเค็นแลกเป็นเซตผู้ชายนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เซตผู้หญิง แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับคนดูเห็นไหมล่ะมันจะก็จะแลในประมาณนี้เลยนะครับ อืมนะครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้นะคนดูก็จะเป็นเซตผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นเซตผู้หญิงก็จะเป็นเออของฟรีทุกคนสี่โทเค็นเองนะครับก็คือสามารถแลกได้ในนี้นะครับหรือว่ากิจกรรมตรงนี้เป็นเหรียญบล็อกอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็จะมาบอกในเกมว่ามีอะไรเข้าอัปเดตในเซิร์ฟจากภาษาพม่านะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นกล่องก็คือไม่มีอะไรมากก็คือเปลี่ยนแค่ภาษาทุกคนก็ง่ายๆมากๆนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมจะสอนอีกครั้งเปลี่ยนเลือกไปตรงนี้อันซ้ายล่างสุดของอันนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ เปลี่ยนเลย แล้วก็ในคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆอัปเดตเข้ามาในข่าวสาร Garena Free Fire มากมายนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับผม
แต่กูก็ยังไม่พอแต่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจไว้อย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้รอถึงแม้ว่ามันจะเคยพังที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อมแต่กูก็ยังไม่พอแต่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจไว้อย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้รอถึงแม้ว่ามันจะเคยพังที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อมให้ประสบการณ์กูมาเล่ากูเคยติดเพลงที่มันเศร้าใช้ชีวิตที่น้ำเน่าแต่มีสองขาที่ต้องก้าวเดิน I gonna fly กูอยากจะบินต่อไปให้มันสุดใจและกูขอบายเรื่องที่ต้องคิดที่จะทำให้มันหลุดไปไม่ได้สายไปถึงมีผู้คนพยายามที่จะฉุดใจกูไม่ได้ try กูไม่ได้ lie และสักวันตัวกูต้องสบายกูก็ไม่ชอบที่ต้องให้ใครเข้ามากำหนดฝันอยากทำเพื่อพ่อคนที่เคยบอกว่ามึงอย่าหยุดฝันกูเคยยอมแพ้วันที่อ้อมกอดของกูมันเย็นชาไม่มีข้อแม้ถ้าทิ้งมันไปกูคงเป็นคนหมดฝันวันที่ชะตามันยังไม่ขาดลองดูสักตาไม่เอาแค่ปากลมอีกกี่ทีมันแค่กาฝากเพราะกูจะบินอยู่บนอากาศกูยังไม่พอแต่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจไว้อย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้รอถึงแม้ว่ามันจะเคยพังที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อม